ค่ะนี่คือรายชื่อผู้เข้าชิงนะคะสำหรับรางวัลสาขานักร้องเพลงไทยสากลยอดนิยมนั่นเองค่ะ
ครับ
ค่ะและในโอกาสนี้นะคะขอเรียนเชิญคุณสุดถนอมกรรณสูตรนะคะกรรมการบริษัทอุตสาหกรรมนมไทยจำกัดเป็นขึ้นมาเป็นผู้มอบรางวัลและช่อดอกไม้ด้วยนะคะ
ใช่แล้วนะครับ ขอเรียนเชิญคุณกอล์ฟเอฟฮีโร่ณัฐวุฒิศรีหมอกนะครับศิลปินสังกัด High Cloud Entertainment เป็นผู้เชิญรางวัลครับ
ค่ะแล้วก็ขอเรียนเชิญคุณมิวค่ะกัญญารัตน์มโนรมนะคะศิลปินเกิร์ลกรุ๊ปจากวง E Entertainment เป็นผู้เชิญช่อดอกไม้นะคะ
ตื่นเต้นนะครับรางวัลแรกของเรากับคมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่17ประเภท Popular Vote สาขานักร้องเพลงไทยสากลยอดนิยมนั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับว่าใครจะเป็นผู้
และสำหรับรางวัลคมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่17ประเภท Popular Vote สาขานักร้องเพลงไทยสากลยอดนิยมได้แก่ ยินดีด้วยกับ Billkin พุฒิพงศ์ค่ะ ยินดีด้วยนะคะ
ทั้ง5ท่านที่เสนอเข้าชิงเข้ามาเนี่ยก็โอ้โหเป็นที่เรียกว่าทุกคนก็โหวตกันเข้ามาเยอะมากๆเลยนะครับ
ใช่ ค่ะคุณอ๋องดูตื่นเต้นนะคะ
ตื่นเต้นครับดีใจกับน้องมากจริงๆยิ้มอ่อนไหมครับดีใจเรียกว่าปีนี้ก็มามากๆเลยนะครับสำหรับน้อง
<laughs> ดูยิ้มอ่อนๆดูยิ้มอ่อนๆ
Billkin ทั้งผลงานเพลงผลงานซีรีส์ด้วยนะครับ
<laughs> ใช่ค่ะ ขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งค่ะ
กราบขอบพระคุณด้วยนะครับคุณสุดถนอมกนสูตรนะครับคุณกอล์ฟและน้องมิวครับขอบพระคุณครับ
ค่ะแล้วก็เชิญ Billkin กล่าวอะไรสักเล็กน้อยค่ะ
ครับก็ ขอบคุณงานคมชัดลึกอวอร์ดนะครับผมแล้วก็ขอบคุณ แฟนทุกคนที่โหวตแล้วทำให้ ผมได้รับรางวัลนี้นะครับผมก็ ขอบคุณนาดาวมิวสิกครับที่ให้ผมได้ มีโอกาสได้ทำเพลงนะครับผมขอบคุณพี่เบลสุพลที่ เหมือนเป็นพ่อผมอีกคนหนึ่งใน part ของดนตรีนะครับผมช่วยผมทั้งเรื่องงานแล้วก็เรื่องส่วนตัวอีกแล้วนะครับ แล้วก็ ขอบคุณ พี่ยงครับผมที่ช่วยผมทุกๆเรื่อง แล้วก็ขอบคุณ ทีมงานแปลรักฉันด้วยใจเธอทุกคนที่ทำให้ผมได้มีโอกาสได้ออกเพลงหลายๆเพลงและเป็นเพลง ที่ผมชอบมากๆเลยนะครับผมขอบคุณทุกคนมากๆครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณ Billkin แสดงความยินดีอีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะ
และนี่คือสาขานักร้องเพลงไทยสากลยอดนิยมนั่นเองนะครับน้อง Billkin พุฒิพงศ์นั่นเองครับ